สวัสดีครับ มะดันบวดระเบิดโบดครับทริปนี้เราจะไปที่จังหวัดน่านนะครับ เราวันนี้ไม่ได้มาทำกับข้าวนะครับ เราจะมีภารกิจที่จะไปจังหวัดน่าน เนื่องจาก
เมาเมื่อคืน
พ่อเมาเมื่อคืนแล้วตกลงปรงใจกันว่าโอเคไปน่านกันเลย และเราก็ได้ไปจริง ๆ ครับ น่านนี่วางแผนมา3 ปีนะครับ ว่าจะไปแต่ว่าได้ไปจริง ๆ นะครับ โอเค ก่อนจะเดินทางนะครับอย่าลืมตรวจเช็ครถนะครับเนี่ยเติมลมยางก่อนนะครับ เราจะตั้งไว้ที่ 35 นะครับ เราตั้งไว้ที่ 35 ก่อนเดินทางไกลก็ต้องตรวจเช็ครถกันเป็นธรรมดานะครับ อย่าลืมนะครับ โอเคครับ เดินทางกันต่อครับ ตอนนี้เราก็ถึงสี่แยกวังสะพุงแล้วนะครับ
ผีตาโขนครับ
ไม่ใช่มีผีตาโขนนะครับ ตอนนี้ เราก็จะเลี้ยวขวาไปทางเมืองเลยแล้วครับ จะแยกเข้าจังหวัดอุตรดิตถ์อิตรดูตนะครับ เปิดแมปมาพามันเลี้ยวตรงไหนเอานี่เป็นครั้งแรกนะครับที่มาจังหวัดน่าน
400 เมตรเลี้ยวซ้าย
เพราะว่าวางแผนกันว่าจะมานี้3 ปีแล้วนะครับ ไม่ได้มาสักทีติดนั่นติดนี่ติดนู่นนะครับ แล้ว
ก็ติดโควิด
ก็ติดโควิดด้วยครับ แล้วก็โควิดหายอะไรเสร็จสับก็เมื่อคืนนะครับ นี่เจ้าของต้นเรื่องนะ นี่ครับ เมาเหล้าแล้วก็ไปไหนดีพี่ โอเคครับ ผมก็เลยบอกว่าไปน่านสิเพราะมันโอเคจัดก็จัดครับ นัด 7:30 ออกจากบ้านจริงๆ 9:30 นะครับ
7:30ยังไม่ได้ตื่นเลย
โอเคครับ เดินทางต่อนะครับ นี่เราก็นี่เราเลี้ยวแยกออกมาแล้วนะครับ จากวังสะพุง แยกออกมาก็จะเป็นทางแบบนี้แล้วก็ตรงต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปถึงแยกไหนอะไรเดี๋ยวถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนะครับผมเป็นไงครับวิว สุดยอดไหมครับ อันนี้แค่เริ่มต้นนะครับก็เพิ่งจะเริ่มขึ้นเขาแล้ว ดูตอนต่อไป ไม่ใช่ดูตอนต่อไปสิ ดูไปเรื่อยๆครับ อย่าเพิ่งกดหนีนะครับ นี่ป่ายางทั้งเบิดแม่นบ่เฮ้อ
ป่ายางแล้ว
ตรงนี้ครับก็จะมีศาลาให้นั่งนะครับ เป็นจุดพักรถนะครับ นี่ก็มีศาลา มีอะไรรถให้นั่งครับ ชื่อ ภูหินกองภูหินกองนะครับที่นี่ สวยครับ เป็นจุดพักรถ อย่าเพิ่งกดหนีไปไหนนะครับ ติดตามรับชมด้วยนะครับ การเดินทางของเราสองคน ครับ จะเป็นยังไงบ้าง จะเจออุปสรรคอะไรบ้างนะครับ รอติดตามชมนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:24 นะครับ แต่ดูบรรยากาศข้างนอกครับพระอาทิตย์ยังไม่ตกเลย อันนี้คือ ดูพระอาทิตย์ครับ ก็คือยังไม่มืดเลยนะครับ 6 โมงจะครึ่งแล้วครับ แล้วพระอาทิตย์สวยมากครับบรรยากาศสองข้างสวยมาก คืออันนี้ฟิล์มมันดำนะฟิล์มมันดำดูข้างนอกนะครับดูข้างนอก ข้างนอกยังสว่าง สว่างนะ คนละโลกอ่ะ เอาไปจ่อๆจ่อๆเลย
อะไรคือเจ้าจ้อครับ
จ่อๆนะครับ นี่ยังสวยนะครับ นี่ครับป้ายยินดีต้อนรับสู่จังหวัดอุตรดิตถ์อิตรดุษนะครับ ตอนนี้นะครับก็เกิดเหตุการณ์ น้ำมันหมดนะครับ มาเป็นเหตุการณ์วัดใจนะครับ ก็คือเราวิ่งรถมามันเหลือ100 กว่าโลนะครับ จะถึงจังหวัดน่าน แล้วน้ำมันก็เหลือประมาณ160 160 170 กว่าโลนะครับ ที่น้ำมันที่เราเหลือจะวิ่งได้ เราก็เลยแบบว่าลองสุ่มเสี่ยงดู ครับ แล้วปัญหาก็เกิดคือตอนนี้ จังหวัดน่านเหลืออีกกิโลนะ
เดี๋ยวผมจะไปดูที่พักเลยนะครับ ที่พักเหลืออยู่ 18 กิโลครับผม
เหลือ 18 กิโลนะครับ แต่ตอนนี้ ดูเรือนไมล์นะครับ น้ำมันขึ้นเตือนแล้วนะครับ คือต่ำกว่า 50 กิโลครับ มันจะขึ้นเตือนแล้วนะครับ คือน้ำมันก็จะหมดแล้ว แล้วก็คือ มันไม่มีปั๊มน้ำมันครับ ตอนนี้ ปัญหาก็เกิดคือมันไม่มีปั๊มน้ำมัน เราจึงสุ่มเสี่ยงเสี่ยงเอานะครับ ถ้าน้ำมันหมดก็ นั่นแหละครับ ตามมีตามเกิดก็ปล่อยให้มันหมดไปนะครับ ในที่สุดครับท่านผู้ชมครับ เราก็เจอกับปั๊มน้ำมันนะครับ คือเขียวน้ำมันเราเลยครับ เห็นไหมครับจำนะครับจำลูปเลยครับนี่คือจำแดงนะครับ ตอนนี้เหลือ 4 กิโลนะครับเหลือ 4 กิโล ก็จะถึงที่พักในตัวจังหวัดน่านนะครับ อยู่ใกล้กับวัด ภูมินทร์นะครับ หลังวัดภูมินทร์เลย เดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูนะครับ ในคลิปนี้เราจะเอาแค่การเดินทางก่อนนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมในที่สุดเราก็ ถึงโรงแรมที่พักเรานะครับ นี่ ให้ดู นี่คือโรงแรมที่พักเรานะครับ
แต่ไม่มีร้านเหล้านะ
ถึงแล้ว ไม่มีร้านเหล้าในตัวนะ
เพราะมันอยู่ติดบ้าน
เพราะอยู่หลังวัด ภูมินทร์นะครับ เราก็จะ ไปหาที่จอดนะครับ
พี่700พี่
ฮะ
มีเงิน700ไหม
โอนได้ไหม เดี๋ยวพี่ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่เราไปเช็คอินที่โรงแรมมาแล้วนะครับ เราก็ไปถามพี่ ที่อยู่โรงแรมว่ามีที่ไหนเป็นที่กันกินข้าวร้านนั่งชิลสามารถดื่มได้นะครับเพื่อนแนะนำมา2ที่ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นที่ที่เพื่อนบอกว่าเป็นรีแลกซ์ชื่อว่าร้านรีแลกซ์เนาะอีกฝั่งหนึ่งและอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคือบอกว่าอะไรปักๆนี่แหละครับจื่อบ่ได้
แต่ก็จำไม่ได้ครับผม
จำชื่อบ่ได้นะครับอันนี้กับนี่
ไปครับตรงไปครับผม
เลี้ยวรถออกมากับเพราะแต่วัดครับจะเอามองเรือไปปาร์คไปอันนั้นนะครับ ตอนนี้ กำลังหาเดี๋ยว ขี่รถหาแหล่งที่ร้านกินข้าวว่าไงร้านกินข้าวอะไรนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับ
ถ้าพี่เลี้ยวซ้ายออกทางใหญ่เลยก็ได้
เรามาถึงไหนตอนนี้
ไม่รู้ครับ แต่ที่แน่ๆ เด็ดมากเด็ดมาก
คือตอนนี้นะครับเราก็มานั่งกินข้าวตอนเวลา 6 ทุ่มกว่าวันนี้ก็ มีคนอกหัก ไม่ใช่คน ไม่ใช่คนอกหักคนทะเลาะกันกับแฟน
บ้าวะ
บอกรักหน่อย
บอกรักทุกแฟนเพจผมรักทุกคนนะครับ
คนทะเลาะกันกับแฟนนะครับ
ว้าวอยู่ไหนดีบ้าง
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้จะเป็นการเดินทางนะครับ แล้วก็การอะไรต่างๆ เกี่ยวกับ ช่วงเวลาในการเดินทางนะครับ คลิปต่อไปเราก็จะไป อีกทริปหนึ่งนะครับ ฝากติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคนครับ